What's up guys สวัสดีนะครับคุณผู้ชมที่อดเล่น Roblox ทุกๆท่านกันด้วยณตอนที่ผมอัดเกมอยู่นะครับเป็นวันที่ 30 เดือน 10 Roblox ก็ผมได้ทำการปิดบริษัทหนีพวกเราไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาจะไม่เปิดเกมให้เราเล่นอีกแล้ว Very sad สิ่งที่เขาเหลือไว้ต่างหน้านะครับเป็นเพียงแค่คำหลอกลวง We are making things more awesome กูไม่ได้เล่น Roblox มา 2 วัน Awesome ล้อเล่นนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ปิดหนีไปไหนหรอก พูดให้มันหวาดกลัวไปอย่างนั้นแหละ ในวันนี้ผมคุณนะครับอยู่กับผมเอง ฉันมีตุ๊กตาวูดู Gaming ดูสิแม่งโคตรน่าสมเพชกูไม่สามารถที่จะเข้าไปอัดเกมใน Roblox ได้ แล้วกูต้องใช้แบบ green screen ใน Photoshop เนี่ย จริงๆคิวอัดเกมของผมในวันนี้ต้องเป็น Roblox เว้ย แต่ว่ามันเป็นซะอย่างเงี้ย วันนี้นะครับเรามีความแค้นที่เก็บเอาไว้ในหัวใจครับผมเราก็เลยจะมาเล่นเกมนี้ Voodoo Doll ใช่แล้วคุณผู้ชมเรานะครับจะทำการเล่นมนต์ดำทำพิธีสาปแช่งนะครับให้กับเจ้าของเกม Roblox เว้ยชื่ออะไรเดวิดบาซูก้าใช่ไหม นี่นะครับเราจะทำการสาปแช่งพวกเขาเว้ยข้อหาปิดเกมนานเกินไป2 วันแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันจะเล่นอะไร เอาละเรามาดูสาระกันบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่รู้ว่าตุ๊กตาวูดูคืออะไรคล้ายๆกับเป็นไสยศาสตร์มืดมนต์ดำอะไรสักอย่างหนึ่งคือเป็นการสาปแช่งนะครับโดยนำเศษผมหรือว่าเล็บของศัตรูไปใช้ในการประกอบพิธี พอประกอบพิธีเสร็จใช่ไหมคุณผู้ชมไอหุ่นตุ๊กตาตัวนี้นะครับมันก็จะให้อารมณ์เหมือนกับเป็นตัวแทนของศัตรูเว้ยถ้าเกิดเราเนี่ยครับผมหักแขนของตุ๊กตาตัวนี้ศัตรูก็จะแบบว่ากระดูกหักตามไปด้วย คล้ายๆกับว่ามันเป็นร่างกายของศัตรูที่แบบถูกย่อส่วนเป็นศัตรู 2.0 งงปะพูดเราไม่งงงั้นเดี๋ยวเล่นเกมให้ดูนะครับคุณผู้ชม Day 1 Bus Stop โหเย็ดเคเกมแม่งโคตรแหลกอย่างแหลกเลยคุณผู้ชมกดแท็บเพื่อเป็นการเล่น Hey guys วูนี่ The Sim เหรอ Wait what คุณผู้ชายคนนี้แกบังอาจแย่งที่นั่งฉัน เอาล่ะครับให้เราเนี่ยครับ get revenge ครับผมหรือว่าแก้แค้นเขาคืนเว้ยคือมันเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราก็ผมใช้เข็มนะครับจิ้มตามร่างกายของเขาเขาก็จะเจ็บปวดตามเพราะตุ๊กตาตัวนี้เปรียบเสมือนตัวแทนของเขาเว้ยนึกออกปะถ้าเรากดคลิกตรงนี้ก็จะเล่นโฆษณาใช่คุณผู้ชมครับเราห้ามกดคลิกเด็ดขาดนี่แน่จิ้มแม่งเลยออกไปเดี๋ยวนี้ ไปละหกล้มโอ้โหแม่งหน้ากระแทก <laughs> Noob <laughs> ร้องไห้ไปสิ <laughs> โอ้ความ evil ครับผมแง่ evil ขั้นสูงสุดครับผมในวันนี้นะครับ ฉันครับผมทำคนร้องไห้แล้วรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยกด next
Lore also bis
next ปุ๊บกูเจอแบบนี้เลย
2021 S next VP.
Oh my god guys เกมนี้นะครับ เราสามารถซื้อปิด ad ได้ด้วยเว้ย คือแบบไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นโฆษณาอีกต่อไปนะครับ เหมาะสำหรับกูมาก หรือว่าเราจะเพิ่มเงินอีก 2 เหรียญ คือมันจะปลดล็อกก็ผมเครื่องแต่งกายทั้งหมดไม่ เราซื้อแค่อันนี้ก็พออ่าฮะซื้อไปแล้วมันราคากี่บาทเองวะ เกือบ 3 เหรียญก็ 100 ประมาณ 100 บาท น่าจะคุ้มค่าอยู่คุณผู้ชม กดแท็บเพื่อเป็นการเล่น yes เกมนี้ไม่มีเสียงด้วย ว้าว นะ อะไรจะแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนี้วะ คือแค่เราแบบว่าโดนเบียดก็ผมแบบนิดหน่อย เอ๊ะ เจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนี้เลยเหรอ ปักตรงหัวแม่งเลยได้ไหม เอ๊ะ นี่แน่แก ตายซะ โดนฟ้าผ่า แม่งชักอย่างเงี้ย Street นี่ครับ กด play โว้วนี่ใครวะเนี่ย boyfriend เฮ้ย ตะกี้มันเหมือนมีอะไรตกลงมาใส่หัวเขา save the guy เฮ้ย อันนี้เราจะต้องช่วยชีวิตเขาไว้คุณผู้ชม ช่วยชีวิตเขายังไง กดตรงมือ นี่แน่ อ๋อ ก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยก่อน นี่ไง Voodoo Doll ก็ผมมันไม่ได้แบบว่าสามารถเอาไว้ทำร้ายคนอื่นได้อย่างเดียว มันสามารถช่วยชีวิตคนอื่นได้ด้วยนะครับ ผมนั่นเป็นคนดีมากเว้ย Street นี่ยังเป็นวันแรกอยู่เลยนะ เฮ้ย นี่ online dating แฟนเราก็ผมไม่ยอมสนใจเรานะครับ เราควรทำยังไงดี เราควรที่จะ นี่ไงล่ะ จิ้ม โทรศัพท์ อ้าว กูนึกว่าจะปัดโทรศัพท์ทิ้ง ทำไมอ่ะ กลายเป็น online dating สำเร็จเฉยเลย <laughs> คุณเบลถ้ามันมีฉากแปลกๆ นี่คุณเซ็นเซอร์ทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มัน offline dating แล้ว Holy God เขามันจะจูจีกันคุณผู้ชม กด play ใจเย็นๆนะว้าวนี่มันตัวละครเราแง่โมโห อ๋อ แฟนเรานอกใจเราคุณผู้ชม get revenge นะครับ เอาคืนเลยแก้แค้น นี่ไงล่ะ นี่ไงแขนหักไปสิ แล้วเราต้องกดตรง เดี๋ยว มึงบังคับให้กูดูโฆษณา จิ้มขาอีกรอบนึง จิ้มขาบังอาจนอกใจฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้โห โอ้ให้กูจิ้มตรงนั้นจริงเหรอวะ ไม่ จุดตายของผู้ชาย นี่แน่อู้ ไม่โคตรเถื่อน จุดจบของคนนอกใจ เอ้า นี่คือกลับมาคืนดีกันแล้วเหรอ ดูดิ กลับมาคืนดีกันแล้วว้าวผู้หญิงเซ็กซี่มากอ้ายโมโหอีกแล้ว เจ้าอารมณ์จริงๆเลย คลิกตรงที่ตีน นี่แน่ โอ้โหแม่งหัวงูสุดๆแฟนกูอู้โดนเตะไปดิ ฮ่าฮ่า noob ห้ามนอกใจฉันต่อไปออฟฟิศนี่ครับเราแม่งนั่งอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วแฟนเราคุยกับสาวสวยอยู่นี่เธอสนใจฉันบ้างสิเฮ้อกดแท็บเลยนี่ไงแม่งคุยกันอย่างมันเขิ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 นไม่นะกูโมโหอีกแล้ว <laughs> เจ้าลมชิบหายเราจิ้มแบบตรงแขนได้ไหมให้แบบแขนเขากระตุกไปโดนหน้าคุณผู้หญิงคนนั้นน่ะ นี่ไง แขนกระตุกโอ้โหกระตุกโดนอะไรนั่นน่ะ โดนแบบนี้แฟนกูตายเลยหาแฟนใหม่ได้แล้วอย่างเงี้ย <sighs> โอเคนี่อยู่ตรงออฟฟิศนี่ครับนี่ยังไม่ผ่านวันแรกเลยเหรอเนี่ยมันมีกี่วันเนี่ยคุณผู้ชมนี่ตอน 5 โมงเย็นนะครับ กำลังนั่งทำงานกันอยู่แฟนเราแต่คุยแชทกับสาวโว้วนี่เล่น Tinder เล่น Tinder เนี่ยโมโหอีกแล้ว <laughs> นี่แน่จิ้มหัวแม่งเลยฮะอุ้ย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 ตาย นี่เป็นท่าโพสครับผมเวลาแฟนเราตายนะครับโคตรเจ้าชู้คุณผู้ชมกูทำขนาดนี้แล้วยังไม่สำนึกนะดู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 นี่จะแอบไปเที่ยว ฮะ นี่คุณจะย่องไปเที่ยวอย่างนั้นเหรอ เราทำยังไงดีคุณผู้ชมครับตัดขาเขาทิ้งเสร็จแล้วเขาแม่งก็จะล้มใช่ไหมล้มไปตรงถนนแล้วก็โดนรถชนปั้มนอนโรงพยาบาลยาวๆอย่างนี้นี่แน่ อุ้ย หกล้มหน้าแม่งกระแทกตรงนี้ <laughs> ไม่ได้ไปอ่ะ ร้องไห้ทำไมต้องย่องด้วยอ่ะนี่กูเป็น stalker เฉยเลยคุณผู้ชมฮะ ต้องใช้วูดูแล้ว distract him เบี่ยงเบนความสนใจของเขาทำไงดีจิ้มตรงหัว โอ้ ตะกี้โดนอะไรวะตาบอด เกิดแฟลชขนาดยักษ์เล่นเกมนี้แล้วกูเพลียใช่ไหมโอเค เราตามไปต่อนะครับเวิร์ด what ทำอะไรกันน่ะฮะ สองคนนี้เขาทำอะไรหยุดแผนของเขาอ๋อเขากำลังจะไปปล้นคุณผู้ชมทำไงดีจิ้มขาเขาทำให้เขานั้นกระดูกขาหักอ้า <laughs> แม่งเตะเพื่อนร่วมงานมาโถเอ้ย 5 ทุ่มครึ่งแล้วอะจะเกิดอะไรขึ้นอีกยังโดนโจรปล้นอีกโอ้ว้าวควรทำยังไงดี ตัวเรานี่แม่ง stalker เลยมึง จิ้มแขนอะ วดว้าวโห โคตรเถื่อน ไม่กูไม่ได้อยากได้ชุดนี้ stop โจรตรงนี้มีอีกแล้วอะมันเพิ่งโดนระเบิดหัวไปตะกี้เองไม่ใช่เหรอ แก ต้องอาชีพวูดูอย่างนั้นเหรอ Protect the door อันนี้อะไรนี่ครับปกป้องตุ๊กตา กดตรงนี้อ่ะ ปกป้องตุ๊กตานี่แน่โดนชกล่วงไปสิไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เนี่ยวันที่2แล้ววันที่2แล้วเอาแล้วจะ online dating อะไรแล้วคุณผู้ชมอยู่ตรงโซฟาสีแดงเนี่ยเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้ว ไม่เขาดูหนังกันนะคุณผู้ชม เปลี่ยนช่องอยู่ได้ไม่ไหวแล้วคลิกที่หัวแม่งเลยหยุดเปลี่ยนช่อง เฮ้อหลับไปแล้วทำไมกูอีวิวจังวะแค่ทำให้แฟนเราหลับเนี่ยนะเราไม่ได้ตบเขาให้ตายซะหน่อยเอาล่ะดูทีวีคนเดียว romance Offline dating กันอยู่จะอ้วก <laughs> นี่อะไรเนี่ย Change the show อันนี้มันเกินไป มึงเล่นของใส่ทีวีของตัวเองเนี่ยนะ ปัญญาอ่อนละ นี่ไงล่ะ เปลี่ยนช่อง <laughs> แม่กลายเป็นละครไทยเฉยเลย ตบตีกันมันเลยอย่างนี้ Bedroom ห้องนอน เปิดไปดูเฮ้ยเอาอีกแล้ว แฟนกู มึงเลิกเหรอเอาจริง กดที่หัวแม่งเลย แกหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด online dating นี่ไงล่ะ ไฟไหม้ทั้งคู่เลย เรียบร้อย คุณผู้ชม GG นะครับ อะไรกับแฟนวะ นี่แค่2วันคุณผู้ชม แค่2วัน นี่เลย จะตามไปตบอีนางเมียน้อย นางเมียน้อยอยู่เดี๋ยวนี้ทำให้หกล้มมานี่ เป็นไงล่ะฮะ คิดจะจีบแฟนฉันเหรอ จบเลยอย่างงี้ เอาอีกแล้ว ด่ากันอีกแล้ว คุณผู้ชม ใช้ตุ๊กตาวูดูแก้ปัญหา จิกเลย ได้โปรดได้โปรดอย่าด่าผมเลย <laughs> มันไม่ควรให้อภัยแล้วเอาจริงๆเอาล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะพอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า นี่เป็นหนึ่งเกมโทรศัพท์ที่ผมเล่นแล้วเพลียที่สุด อันนี้ผมพูดจริง หลังจากวันที่2ตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยให้คุณผู้ชมลองไปเล่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้เนื้อเรื่อง ใครที่ว่างๆก็ลองมาเล่นดูนะครับ อาจจะไม่เหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่เว้ย แต่ว่าถามว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วอารมณ์ดีไหมเป็นเกมที่เล่นแล้วแบบแก้เครียดดีครับคุณผู้ชม ลองมาเล่นดูแล้วกัน Voodoo Doll